ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 681 ตอน สัญลักษณ์ลายเสือที่หลวงปู่มอบให้เณรน้อย ตั้งแต่ในครั้งที่เป็นสามเณรน้อย ได้รับรู้เรื่องราวของหลวงปู่สวงมาโดยตลอดจากปากต่อปาก จนเกิดความศรัทธา ทำให้ต้องออกตามหาหลวงปู่ ด้วยความที่อยากจะเจอหลวงปู่มาก แม้ว่าตอนนั้นยังอยู่ในวัยเยาว์ จนได้พบเจอหลวงปู่ในที่สุด ได้ศึกษาวิชาของหลวงปู่มาบ้าง แต่เพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น ที่หลวงปู่สวง ได้มอบผ้าห่มลายเสือที่ท่านห่มอยู่ให้ สามเณรน้อยรูปนี้ก็เหมือนกับคนทั่วๆไป ที่ไม่สามารถจะรู้อนาคตของตนเองได้ แต่หลวงปู่สวง ท่านล่วงรู้ถึงอนาคตของเณรน้อยรูปนี้ ถึงได้มอบผ้าห่มลายเสือให้ เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่เราท่านอาจจะทราบกันดี จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกคนที่รู้จักสามเณรน้อยรูปนั้นจะเรียกท่านว่า พระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี เหมือนดั่งลิขิตของหลวงปู่สวงที่รู้ว่า สามเณรน้อยในวันนั้นจะได้เป็นพระครูฤาษีในวันนี้ นับว่าเป็นบุญอย่างสูงที่ในคลิปนี้ พระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนี ได้เมตตาให้ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย ได้มีโอกาสสัมภาษณ์ท่าน เรามารับฟังเรื่องราวของพระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีกันเลยครับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
ครับผม
<laughs> ก็เลยอยากจะคุยด้วยเห็นอาจารย์สมจิตบอกว่าก็เคยอยู่ใกล้ชิดกับหลวงปู่อยู่ระยะหนึ่งใช่ไหมครับ
อ๋อ ใช่ครับใช่ใช่
แล้วไม่รู้เห็นอาจารย์สมจิตบอกว่าวันที่เท่าไหร่ว่าจะมางานที่วัดเพลินเพชรไหมฮะ
วัดเพิงเพชรผมว่าจะไปวันที่25ครับเพราะว่าผมนั่งพุทธวิเศษวันที่24
โอ้โห อ๋ออย่างนั้นไม่เจอผมเพราะว่าผมจะอยู่แค่วันเริ่มเปิดงานวันที่19
อ๋อถ้าวันที่19ผมไปได้อยู่วันที่19
ผม เหรอเพราะว่า19นี่ผมจะไปถ่ายทำ วันงานเริ่มงานแล้ววัน20ผมติดไงฮะ
อ๋อไม่งั้นก็ถ้าวันที่19เปิดไทยทำก็ถ้าวันที่17บ้างมารับผมก็ได้
โอ้โหผมอยู่กรุงเทพอ่ะ
อ๋ออยู่กรุงเทพผมอยู่อุบล
โอ้โห
ผมจะลอง
เออ
เพราะผมช่วงนี้ผมออกแต่พุทธวิเศษไงผมนั่งหน้าปก
ฮะ เออเห็นอาจารย์สมจิตบอก
ผมขึ้นครูกับหลวงปู่สวงช่วงปี29นี่แหละ25 29
อย่างนี้ผมต้องเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่าครูบาหรือว่าเรียกอะไรฮะที่
ผมไม่ค่อยได้ถือนามไงส่วนมากก็เรียกพระครูส่วนมากผมเขาก็เรียกผมอะไร เรียกครูบาบางเขาก็ส่วนมากแล้วแต่เขาจะเรียกนะผมก็ไม่ได้ติดยึดติดในชื่อนามผมเป็นฤาษีมาก่อนคนรุ่นแรกเลยผมเป็นฤาษีรุ่นแรกที่ว่าต่อจากหลวงปู่สวงมาคือผมปฏิบัติมาผมไม่เคยเข้าห้างผมไม่เคยอะไรผมปฏิบัติแต่อยู่สายป่าอยู่แบบเงียบๆผมไม่เคยออกไปวุ่นวายกับชาวบ้านผมเคี้ยวแต่หมากอยู่ห้องอาสมผมไม่เคยเรียกร้องมีแต่เอาหวยอย่างเดียวผมถูกทุกงวดตั้งแต่ขึ้นครูกับหลวงปู่สวงมานี่ถูกทุกงวดตอนอายุ 37เอาให้เขาถูก
เออ เหรอ อืม เหรอ อืม ตอนนี้ว่าถูกแล้วต้องทำบุญยังไงแบบไหนฮะถ้าสมมติคนถูกแล้ว
ก็ถูกถ้าถูกแล้วผมไม่ขออะไรหรอกผมขอแค่หมากพลู
อ๋อ
เหมือนถ้าหลวงปู่อยู่หลวงปู่แกก็ขอแต่ยาสูบ
อืม
มันก็ต่างกันแค่เรื่องเดียวหลวงปู่แกหลวงปู่สวงท่านขอแค่ยาสูบผมขอแค่หมากพลู
อืม
ผมเคี้ยวหมากมาตั้งแต่4 ขวบ5 ขวบ
ครับ
ผมก็เรียนด้วยบวชเรียนด้วยปิดเทอมผมก็ไปแสวงหาความรู้เนาะทีนี้เขาก็เล่าให้ฟังว่ามีหลวงปู่สวง
ครับ
มีหลวงปู่สวงช่วงนั้นผมอายุ10 ขวบ11 ขวบเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่ามีหลวงปู่สวง
ครับ
ดังมาก
ครับ
ดังเขาบอกใครไปเรียนกับหลวงปู่ได้นี่ถือว่าเก่ง
อืม
เขาพูดอย่างนี้นะ
ครับ
ผมก็บอกโอ้ยบุญผมไม่ถึงหลวงปู่หรอกผมบอกงี้ผมบอกบุญผมไม่ถึงหรอก
อืม
ไปก็เข้าไปหาแกผมจะไปได้อะไรก็เลยบอกงี้
ครับ
ไปก็เหมือนเดิมที่นี่ผมก็ไปหาหลวงปู่ก็ไปกราบ หลวงปู่แกก็ยิ้มนะแกก็เอาผ้าลายเสือมาคล้องบ่าผม
อืม
แกเอาผ้าลายเสือมาคล้องบ่าที่ผ้าแกผ้าห่มแกอะไรก็แกห่มอ่ะ
เออ ที่ลายเสือนี่ที่หลวงปู่เคยห่มแล้วถ่ายรูปมาใช่ไหมฮะรูปนั้นหรือเปล่าผ้านั้นหรือเปล่า
นั่นใช่ครับ
เป็นผ้าลายเสือที่หลวงปู่ห่ม
ใช่ ที่หลวงปู่ห่มหนาวอ่ะช่วงหน้าหนาว
อืม
ผมก็ได้มา2 ผืน
เหรอ
หลวงปู่บอกว่าหลวงปู่ห่มให้ปุ๊บ
อืม
ผมก็ถามหลวงปู่บอกหลวงปู่ ผมนี่ สิเก่งด้านใด ให้หลวงปู่ซะผมพูดลาวเนาะ
<chuckles> <laughs>
นี่ผมเก่งด้านใดผมบ่แม่นคนเขมรเด้ผมเว้าแต่ลาว
ฮะ อืม
ใช่ผมเป็นไดที่นี่หลวงปู่แกก็บอกว่า ไปเอาไอ้สตางค์ปล้องแกก็ผมก็ให้คนข้างแปลเนาะเป็นเพื่อนผมแกเป็นคนเขมรนี่แหละคนศรีสะเกษ
ครับ ครับ
เขาบอกให้ไปเอาสตางค์ที่เป็นรูเป็นสตางค์แดง
อ๋อสตังค์รูเป็นตังแดงเออฮะ
ให้เอามา12 เหรียญขึ้นครูกับหลวงปู่
อืม
ผมก็แต่งขันแต่งนู่นแต่งนี่ หลวงปู่ก็ให้พระคำผมมาเส้นหนึ่งพระคำมาเส้นหนึ่งแกบอกว่าไว้ก็ปฏิบัติแกก็บอกปฏิบัติให้ปฏิบัติเอาเด้อแกก็บอกนี่นะขึ้นเสร็จแล้วผมก็
อืม
ออกจากหลวงปู่เสร็จแกก็บอกโอ้พวกมีหวยไหม นิดหน่อยมีไหมเขาก็ถามแล้วพูดเป็นภาษาเรา
ชาวบ้านถามอาจารย์
ถามผมบอกว่ามีหวยไหมผมก็บอกโอ้ยหวยยังไม่ได้เลยผมก็ลองจดนะผมก็ลองจดใส่กระดาษเล่นนะ มันก็ออกเป๊ะไอ้ช่วงนั้นมันออกอะไร1153นี่แหละ3
อ่า
ตัวผมจดเป๊ะเลย
อืม แล้วยัง พอเดาๆได้ไหมว่า16 มีนาเนี่ยเลขที่ว่ารักเลขที่ ครูบาแบงค์รักหน่อยเลขอะไร
16 มีนาตรงกับวันอะไรเนาะปฏิทินไม่มีลืมไปอยู่นี่ไม่ค่อยได้ติดตามปฏิทินถ้ารักที่สุดก็ จะเป็น6รักมากที่6ถ้าวันพฤหัสมี6 6นำแต่ก็อย่าลืม9กลัวถ้าบอก6ปุ๊บมันจะมาเป็น9 6 รัก
แต่ว่าจะต้องเป็น3 ทุ่มคืนนี้ใช่ไหมถึงจะนั่นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ3 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่ถึง4 ทุ่มหรอกผมทำ3 ทุ่ม 10 นาทีก็เสร็จแล้วผม ของผมมันต้องเงียบไงเพราะถ้ามันไม่เงียบทำด้วยไม่ได้
อืมใช่ อย่างนั้นไว้วันที่ 1วันนี้เอาเล่นอย่างขำๆก่อน6กับ9แล้วครูบาแบงค์นี่สามารถจะช่วยรักษาอะไรได้บ้างอ่ะ คนเจ็บ
ผมบอก
ครับผม
ผมรักษาอะไรได้บ้างคนที่ว่าเจ็บกระดูกคล้ายๆแบบกระดูกหักกระดูกแตกผมก็รักษาได้
ครับ
ใช้เวทมนต์เป่าเอาก็หายถ้าพูดตามโบราณแล้วเขาก็เรียกคนลี้ลับเนี่ยเพราะว่าผมคนลี้ลับรักษาก็ได้ช่วยได้ทุกอย่างอ่ะไม่จำกัด
ครับ คน คนลี้ลับยังไงนะฮะ
คนลี้ลับหมายความว่าเหมือนคนลี้ลับนี่หมายความว่ารักษาได้ทุกประเภททำได้ทุกอย่าง
อ๋อ
แต่ก็อยู่ที่ความเชื่อเขาด้วยอยู่ที่ความศรัทธาเขาด้วยเพราะ
อืม
ผมก็แก้ได้ทุกอย่างแม้ว่าใครผีเข้าผีออกก็ปราบได้ทำได้หมดทำได้หมดไม่มีจำกัดใบสีผมก็ทำให้ได้ใบสีผมก็ทำเป็นสู่ขวัญเป็นพราหมณ์ผมก็ทำได้ทำได้หมดผมไม่จำกัดจำกัดแค่อย่างเดียวไม่ได้สาย24
อืม
ชั่วโมงจำกัดอย่างเดียว
อะไรนะฮะอะไร
ว่าผมไม่จำกัดแค่อย่างเดียวผมไม่ได้เป็นสายกู้ภัย24 ชั่วโมง
เออไม่ผมไม่เข้าใจ24 ชั่วโมงคืออะไรนะฮะ
ก็หมายความว่าไม่แต่ก่อนผมรักษาผู้ป่วย24 ชั่วโมงไงยังไม่ถึง
อ๋อ
ใครรู้สึกว่าอันไหนร่างสารไม่ถูกก็มาปรึกษากับผมได้
ครับ
ไม่เอาหรอกขอแค่หมากพลู
ครับ
ยาสูบ
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียนแค่นั้นพอลูกที่เหลือแล้วแต่ศรัทธา
อืม อืม
ช่วยเหลือกันไปทุกคนมนุษย์กับมนุษย์ทุกคนเขาก็หาเช้ากินค่ำเศรษฐกิจเรื่องทุกวันนี้มันก็เจริญมั่งไม่เจริญมั่ง้
อืม โอ
ยุคนี้เป็นยุคที่พระสงฆ์ต้องสึกทยอยสึกกันเพราะว่าโลนมาร โดนมาร
ของพวกมารเหรอ
โดนมา
พวกมาร
พวกมารทั้งหลายใช่เพราะอยู่ได้ก็อยู่แต่พระสายธรรมยุทธ์อยู่ได้ทุกวันนี้ต้องปฏิบัติเพราะว่าใครอยู่ได้ตอนนี้คือต้องปฏิบัติศีลถือ5ข้อไม่ได้ถือได้สักข้อหนึ่งก็ยังดีต่อไปอีก2 ปีข้างหน้าก็จะยุคทรมาน
ยุคอะไรนะฮะ
ยุคทรมาน
ทรมาน
ใช่แล้วชิงดีชิงเด่นกันผมเนี่ยทำนายไม่เคยผิดหรอกแต่ก่อนผมก็เคยทำนายนะผมบอกลูกศิษย์ว่าเคยดูเรื่องโควิดไอ้โรคจะระบาด3 ปี 4 ปีซ้อนจะมาหมดปี66
ครูบามีของอะไร ที่ไว้ใช้ป้องกันตัวไหมฮะ
ผมใช้ป้องกันตัวผมมีตะกรุดอยู่ในเอวนี้นะผมเขียนเองเป็นยันมหาอุด
เอาแบบว่าเราแบบเมตตาอะไรอย่างเงี้ย
เมตตาผมมีอยู่5 ดอกเมตตาค้าขายเมตตาพันเมตตานะผมมีอยู่ไม่ถึง2 วันถ้าใครอยากได้ทางสาวนี่ว่าไม่ถึง2 วันติดติ๊บเลย
หมายถึงอะไรไม่เข้าใจ2 วัน
คือใครชอบเสน่ห์ผมก็มีตะกรุดเสน่ห์ถ้าใครชอบตะกรุดทางเมตตาผมก็มี จุดธูปขอพรหลวงปู่สวงมียาสูบหมากภูพันหอริมนต์ละบอกหลวงปู่สวงโอ้ยได้ปึ้ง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 ปังปังเลย หลวงปู่สวงผมรูปหล่อแต่ก่อนมีอยู่น้ำท่วมไปแล้วคนขโมยมั่งพระเขามาขโมยเด้เขามาขอปฏิบัติผมตั้งไว้ที่แรกผมก็ไปอาบน้ำ
เอา
ผมก็บอกอย่ามาเด้อไป พุทธวิเศษกลับมาไม่เห็นพระแล้วเห็นแต่ของผมไม่ได้เอะใจว่าของหาย เป็นลูกศิษย์ท่วงว่าพระอาจารย์ไหนแล้วของพระอาจารย์ไปไหนก็เลยว่าพระไหนก็เลยว่ามาดูอ้าวพระหลวงปู่สวงเสียขององค์ ผมนั่งร้องไห้โอ้ อุตส่าห์บูชามาอย่างแพง
เออ เหรอ
ช่วงนั้นมันช่วง
อืม
องค์ละ900มั้งเนื้อโลหะ900กว่าบาทนี่แหละเดี๋ยวนี้มัน 2,000 3,000 แล้ว
วันที่ 19วันที่19ครูบามาไหมล่ะผมอยู่ที่วัดเพลินเพชรอ่ะ
ว่าจะ ไปได้อยู่วันที่19ผมนัดกับพ่อสมจิตว่าไงผมต้องไปให้ได้เพราะว่า
เออ
ผมเป็นคนไม่คืนคำไง
อะไรนะครับ
ผมเป็นคนที่ไม่คืนคำไงไปก็คือไปผมไปคือไปแล้วผมไปนี่ไม่ได้ไปแบบแต่งตัวดีดอกไปเหมือนนักเลงถือตะกร้าหมากกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
<laughs> อะไรอะไรกุ้งกิ้งอะฮะ
กระดิ่งตะกร้าหมาก
อ๋อ อ๋อมีกระดิ่งด้วยเหรอ
มีกระดิ่ง ถ้าเห็นผมเดินไปเนี่ยว่ามีกระดิ่งเนี่ยว่าในตะกร้าหมากมีใช่เลยผมคนเดียวเอาไปให้พรหลวงปู่สวงเด้อนี่สาธุลูกเอาเด้อลูกเอาปองลูกเอาลูกเอาช่วงอนาเธอมันเจียอนาเธอเจียห้อย
โอ้
พนมกลุ่มกราบอนาโคพรอนาอ้อยเจียโคนง่าโคนสะบดโคนสิบเอ้ย อ้อยเรียกอนาระบอมันเจียอนาเจียเธอตะกุดนาคุณตุ้ยนาเตรียมพร่องนาเตรียมพ้นสวรรค์นาขอพุ่มลูกเอาเด้อบนบันดาลอ้อยโคนง่าโคนพวงโคนแก่โคนไส้อนากบาลมุ่นตัวอิติปิอนาติปิโสภควาเกหินาลูกเอาอนาเธอบานเจียห้อยนาพรหมพรหมกลับมอลูกเอามอพรหมบันดาลพรหมบันดาลอ้อยโคนงาเทียนีอ้อยพรหมมอบ้านบ้านมุ่นกถาอนาเนาเสือเสือเชนนาเสกอ้อยเกิดเวทมนต์นาตา เธออ่อยอ่อยนาบันคุณบันมันแม่นตำดันตำโพนนา อ่อยลูกรู้ทมคือลูกเอาสวงหมอบันดาลอ่อยเธอการเธออ่อยอ่อยเกียนาเธอนากะเจียเตาบายเธอเสระอปันปันปืนพรำอ่อยไร อ่อยนั่นเสดอสาธุเอา
เรื่องราวที่ทางช่องได้นำเสนอมานั้น เพื่อเผยแผ่บารมีของหลวงปู่สวงให้กับทุกท่านได้ทราบถึงบารมีของท่าน มิได้มีเจตนาอื่นใด ทางช่องพยายามที่จะสืบเสาะหาเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับหลวงปู่สวง ในหลายแง่หลายมุมให้ทุกท่านได้รับทราบ และหากทางช่องมีบุญสัมพันธ์กับพระครูฤาษีแบงค์มหาเทพมุนีหวังว่า ทางช่องจะมีโอกาสได้กราบท่าน และเมตตาให้ทางช่องได้สัมภาษณ์สดๆในเร็วๆนี้ อีลิเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาลสัจจัง อิลิคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ